ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปหาสายป่านนะครับ สายป่านทางสะดวก รถเดิมก็ไปได้ อันนี้ขน เวฟมานะครับ คันเดิม แต่คันนี้คันเดิมเลย ก็จะไป เขาเรียกอะไรอะพญากูปรีเนาะ แต่ว่าเขาจะพาวิ่งเส้น ของตชด.ที่เขาวิ่งอะคือเลาะชายแดนไปก็เลยต้องเอารถประมาณว่าสไตล์ลุยๆหน่อยนะครับ บรรยากาศข้างทางก็ประมาณนี้ครับวันนี้อากาศดีนะ อุณหภูมิภายนอก 29 องศาครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะฮะ เที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับ ชาวบ้านก็เก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปเยอะพอสมควรครับผม ก็ เข้าฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วแหละ ของทางภาคอีสานในวันนี้นะครับ ดูได้ว่าจะเป็นยังไงวันนี้ แต่ปั่นลงมาเชื่อกัน รถคงมีแต่รถสูตรเลย หมอนี่แม่งมาเวฟเว้ย เวฟร้อย เวฟร้อยด้วย อันนี้เราปล่อยรถสูตรไปก่อนนะครับ กว่ากูจะมาได้ดูทาง เราปล่อยรถสูตรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ จุดนัดหมายฮะ น้ำตกข้างทางโหดมากนะครับ ก็ถ้าผมขับฮัสวาน่านี้ก็คือ เกรแฮมจาวิสเลยฮะ ค่อนข้างจะโหดคือแบบ ถ้า เราไปไล่พวกรถ Enduro เขา มันไม่ได้นะครับด้วย suspension ที่มีให้เล่นแค่2 นิ้วนะฮะ โอ้ดูสิ นี่ก็เนินหินนะฮะ <laughs> ต้องใช้ฝีมือครับผม <laughs> กับยางนี้ต้องเป็นยาง mud terrain นะครับ คืออย่างที่บอก เราไป วิ่งไล่กวดเหมือนพวกรถสูตรเขาไม่ได้แล้วก็ การมาทริปอย่างเงี้ย เราจะกลายเป็นตัวถ่วงนะครับ ทำให้พวกพี่ๆเขาขี่ไม่สนุกนะ คุณดูดิ เฮียโคตรสวยอะนะก็จะมี ทางน้ำไปอีกครับ อยู่ในอุทยานแห่งชาติห้วยสำราญนะครับ <laughs> อำเภอภูสิงห์ อ่ะ โอ้ย ไปได้ไปได้แต่ว่าเราช้าหน่อยแค่นั้นเองขับแบบสไตล์ทัวริงฮะ ชมธรรมชาติไป ว่าอันนี้ยังพูดเรื่องรถสไตล์ Enduro เขายังไม่จบเลยนะ เพราะสไตล์ Enduro เนี่ยเขามี suspension กับขนาดยางให้เล่นเยอะนะครับ ระบบระบายความร้อนอะไรก็ ไม่เหมือนกันกับเรา ก็ชิวๆครับ ไปประมาณนี้แหละเนาะ เกียร์2เกียร์3ครับ ไปแค่หนึ่งพอ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ไล่กวดพี่ๆเขาก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะรอเดี๋ยวเขาจะไม่สนุกเอา
A few moments later.
เฮ้ยโคตรชัน ดูครับ สวยไหมล่ะ ได้ ขนม ฮะ
จับมือเดียวนะ
ไม่มีคนถ่ายให้เหรอทำไงเหรอ ปีศาจปีศาจ มาได้มาได้ ชันเลยชันเลยตามสบายตามสบาย สายปานห่วงเพื่อนนะขอบคุณมากขอบคุณมาก ใช่แมง โทษครับ แมงเข้าปาก พูดเยอะไปนิดหนึ่ง ชันมากนะตรงไหน โอ้ประมาณ30 องศาได้เลย ไม่ใช่ความชันนะ ซัดกันต่อครับซัดกันต่อ อย่าไปหาทำเนอะ อย่าไปหาขโมยรถพ่อรถแม่ ทำอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ใช่คลัตช์เดิมนะครับคลัตช์แต่งนิดหน่อยใส่สปริงคลัตช์เข้าไป กับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ทั้งหมดนะ เพราะไม่งั้นความชันขนาดนี้ ยากครับยาก แต่เวฟแม่ผมเอาอยู่อันนี้คือหูอื้อเลยนะ ขับอยู่เนี่ยหูอื้อนะ ความสูงมันเปลี่ยนนะครับ อุ้ย เฮ้ย โอ้ไม่ <laughs> มีรอยให้ตามครับ ใช้ความเร็วสูงครับความเร็วเบาๆก็พอ เฮ้ยนี่ลำธาร ก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ มีเสีย ระวังหินด้วย
นี่ครับเป็นน้ำซับออกมา ไหลในร่องนะครับนี่ครับนี่จะเป็นร่องน้ำ ไปเรื่อยๆ
อันนี้มันอยู่ในเขตภูสิงห์บ่
อันนี้บัวเชษ
บัวเชษแล้วใช่ไหม
ไปมาสุรินทร์แล้วครับ
ตั้งแต่ข้ามสันเขื่อนมานี่ก็คือบัวเชษแล้ว
อ๋อมันตรงนั้นมันจะเป็นไอสัน
ใช่มันแบ่งครึ่งกันตรงน้ำอ่ะ
โคตรชัน ชันแล้วมีหินสลับสลับ
ระวังมือตึงนะ
อันนี้ขนาด
อันนี้ช่องกระโดน
ช่องกระโดนเนาะ
เราจะมองเห็นทางช่องสงาม
1355 1356
ทางดีขี่สบายครับ เบียดมาได้
<laughs> เว็บมาได้เป็นไงล่ะ
ขาตั้งด้วยขาตั้งขึ้นด้วย ข้างในมีเซเว่นแล้วเนี่ย มี ทางลงมีโลตัส
1356 ฟุต จากระดับน้ำทะเล
อากาศเย็นสบาย
965 เฮกโตปาสคาลนะครับ ไปต่อเราตัวถ่วงน้อยๆ
อันนี้ช่องกระโดน
อ๋อช่องกระโดดนี่เฉย
ก็เห็นหมอกช่วงตรงนี้ตรงคาสิโน
ครับ นี่ขนาด
ก็มีหมอก
บ่ายสามแล้วนี่
ยังหมอกยังอยู่แต่ตอนเช้ามันถ้ามันมาบังหมดอ่ะ
ยังมอง ครับ
มองไม่เห็นหรอก
เห็นคาสิโนแล้วเนาะ
จะกลับบ้านแล้ว
ฝั่งคาสิโน
ไปฝั่งนู้น ไม่เกิน4 กิโล
ถึงเขมร
แต่ช่วงนี้โควิดนะครับใครอยากฉีดยาครับไปฉีดทางนู้นครับ ฉีดแล้วเหรอ ฉีดแน่นอน
โชเกียร์เนี่ยบอง
<laughs>
เรากลับบ้าน5,000 อันนี้เป็นทางลงขาที่จะไปลงเส้น
ลมเย็นนะ แต่ว่าเราขึ้นมาสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็1,300กว่าฟุตต่อจากระดับน้ำทะเลเกือบ1,400ฟุต
แดงครับ การแดง
ก้านแดงด้วย
การแดงผสมการเขียว
ผมขอก้านแดงใบหนึ่งใบที่ไม่มีรา
ตามีถุงไหมครับ
แต่ผมมาทุกอาทิตย์นะครับถ้าหมอว่าง
ตาอยากแก้ปวดขา
กำลังคิดว่าถ้า ที่อย่างพวกยากันยุงอะไรเงี้ย เนี่ยตะเกียงทดสอบอย่าง
น้องหาไทย
เดี๋ยวเราออกจากช่องกระโดนนะครับเป็น เขาเรียกอะไรลงเนิน ไปแค่ยาวๆ ช่องกระโดด ใช้เกียร์ต่ำนะนี่มันใช้เกียร์สองอยู่ ทางก็จากนี้ก็สบายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่ บอก พูดได้เยอะจังเนาะ เฉพาะฤดูนี้อะเนาะ
ขี่มามันจะเห็นกระปุรมันอยู่ข้างๆทาง
รู้จักไหมกำปุร ทำไมไม่ดิ้นหรอ
มันเหนื่อยมันซอแล้ว
มันเฉาเนาะ1,350
สูงกว่าเมื่อกี้ครับพี่
เตี้ยกว่าอยู่
เป็นพี่ชายหมอ ผมเป็นพี่ชาย
เข้ามากินไก่มากัดไก่
เข้าถนนดำแล้วนะจ๊ะ สวยมากสวยมาก แต่ เป็นที่น่าเสียดายนะครับเขายังไม่เปิดให้เข้าน้ำตกครับ เราก็เลยขี่เลาะๆเล่นแต่เดี๋ยว ที่ผู้นำทางคือมาเที่ยวอย่างนี้มันต้องมีผู้นำทางครับ เจ้าถิ่นนะ เขาจะพาไปเที่ยว เป็น อ่างเก็บน้ำวิวสวยๆนะครับเดี๋ยวรอดูกัน ว่าจะเป็นประมาณไหน อันนี้ก็จะมีเป็นสวนยางนะ ไป เอาแล้ว ปล่อยให้พวกพี่ๆเขาได้สนุกกันนะครับ เราก็เตาะแตะเตาะแตะ เกียร์ต่ำๆไปเรื่อย ตามสไตล์พ่อบ้านเที่ยวป่าครับ นี่เป็นรูที่เขาขุดจิ้งหรีด ชาวบ้านเราก็จะมาขุดจิ้งหรีดเหมือนที่เราดูเมื่อกี้เลย เห็นไหมนี่คือรู โอเคตามรอยนี้ไป ไปก็ คือมันตัดป่ายางแล้วก็ <laughs> โอ้โหสวยนั่นน่ะ สวยนะครับนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเขารอ อือหือ มีโขดหินด้วย มี
ขับรถมือเดียว
เอา ปีศาจเนาะ <laughs> ไปต่อไปต่อ ตายอีกแล้ว โอ้ จริงการขับรถมือเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ดีหรอก นะครับ จะล้ม <laughs> หัวฟาดพื้น แต่ว่าเหมือนสายป่านบอก เอาสายป่านก็เป็นห่วงไง ผมก็อยากได้ภาพ เอ้ย ต้นไม้ต้นไม้ เอ้ย ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ เอ้ย เอ้ย จุกนิดหน่อยครับจุกนิดหน่อย เดี๋ยวรถขึ้นก่อน กูบอกมึงแล้วอย่าขี่รถมือเดียวไอ้เหี้ย อย่าขี่รถมือเดียวนะฮะ <laughs> โอ้ งง ซี่โครงยังอยู่ครบ4 โมงกว่าแดดจะหมดแล้วเนาะ บ้า
เชิญจรัส
ในเขาสลา
นี่เขาสลา
ความมือ
แตงโมมาดูปลาขึ้นสิอันนี้มันอะไรเล่นน้ำเนี่ย
มึงดูปอดซี่โครงกูก่อนเฮ้ยซี่โครงกู ยังอยู่หรือเปล่า
นู่นเขาสลา
โอ้ น้ำนี่หว่า ไหนครับความมือป่ะ
ดูจากเกล็ดแล้วน่าจะเป็น พวกงูเขียวนะ
น่าจะเป็น
งูเขียวอะไรจะมาเอาลอกข้ามในน้ำ
ถ้ามันตกไงเนี่ย
ไม่ใช่งูสิงอ่ะเนาะ
ไม่ใช่เกล็ดงูสิงมันจะเป็นหกเหลี่ยม
นั่นวัดเขาสลา
เหลือเส้นทางป่านเหลือเส้นทางจากกุดนี้นะครับ ไปถึงเนิน429 42 424เราไปไม่ได้นะครับ
ใบมะขาม
ถ้าเราจะไปเราต้องขออนุญาตจากพระอาจารย์ครับ
อ๋อ
เพราะในโซนนี้คือเขมรมันจะเดินเข้ามาตัดไม้
สวยมาก สวยมาก 10 โมงกว่า เนี่ยมาไม่ยอม เดี๋ยวช่วยเก็บขยะก่อน ครับ จริงๆที่มันสวยมากเลยนะ แต่มันไม่น่ามีขยะเนาะ
มึงมีแรงบีบกล่องจนแรงขนาดนี้มันไม่มีปัญญาไปกิน
เขาเรียกอะไรเหรอพี่ตรงนี้
จุดนี้เป็นอาจจะเรียกเป็นน้ำตกก็ได้ครับ มันจะมีช่วงแค่ น้ำหลากถ้าล้นสปริงเวย์มันถึงจะมีตรงนี้ เดี๋ยวหน้าแล้งเราจะมาเปิดร่อง hard enduro
มันไปได้อีก มีที่ไปด้วย
ขึ้นไป ตรงนี้สปริงเวย์
คือ อ๋อ ฝั่งนู้นก็มีทางลงมาเหมือนกัน
อันนี้น้ำมันล้นมาจากสปริงเวย์เกิด ถ้าไม่ล้นก็ไม่มี
สวยมาก
แค่ไหม
ขอเดินดูน้ำไหลนะฮะ ยังมีเศษซากของแมสอยู่นะครับ
หลับ ไปยกเบียดมะพร้าว
ดูด้วยว่ากูจะลื่นอีกไหม เรียบร้อยดีนะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อย in one piece ฮะ ก็ <laughs> น่าจะต้องไป ตั้งไหน ผมไม่รู้ว่าแฮนด์งอด้วยหรือเปล่า ปกติมันจะมี mark ตรงนี้เนาะ <laughs> มีเบล พักเท้าไม่เบลนะครับ แค่อันนี้มันหลุด แต่คนยับเยินครับ ตรงนี้ไปพอดีไปเตะลวดหนามทหารด้วย <laughs> นิดหน่อยฮะ ยางอยู่ครบ อุปกรณ์อยู่ครบ
The next day.
ฝั่งนี้เบรก โอเค